ฉันมีเรื่องเครียดแล้วหุ่นฉันก็ยังไม่ดีฉันต้องทำยังไงน้ำหนักดิวลดลงเกือบสิบห้ากิโลกรัมเลยซึ่งมันค่อนข้างเยอะแล้วมันค่อนข้างไว สวัสดีค่ะดิวอริสรานะคะต้องบอกกันว่าก่อนหน้านี้เนี่ยดิวมีลูกคนที่สองแล้วอย่างที่ทุกคนรู้แล้วก็หุ่นดิวรูปร่างดิวค่อนข้างเปลี่ยนไปเยอะความมั่นใจของเราหายไปเยอะมากเลยแล้วก็เสื้อผ้าที่เราเคยใส่ได้เราใส่ไม่ได้เราก็ต้องซื้อเสื้อผ้าใหม่แต่งตัวมิดชิดขึ้นแต่ด้วยความที่ดิวเนี่ยนะคะได้เจอตัวนี้เลยค่ะดีว่านะคะหลังจากคลอดลูกแล้วเนี่ยดิวก็หันมาทานดีว่าไม่ต้องออกกำลังกายหักโหมไม่ต้องอดอาหารใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ทุกอย่างได้เหมือนเดิมแล้วบวกกับที่ทุกคนรู้ว่าดิวก็จะมีปัญหาส่วนตัวของดิวว่าฉันมีเรื่องเครียดแล้วหุ่นฉันก็ยังไม่ดีฉันต้องทำยังไง manage ยังไงความเครียดอะไรใดๆดิวต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ดิวทานไปอ่ะตัวนี้เป็นตัวช่วยที่ดีแล้วก็ work มากๆสร้างความมั่นใจของดิวกลับคืนมาแล้วก็ให้ดิวมีเวลาให้กับตัวเองได้จัดการกับตัวเองเหมือนดิวได้โอกาสอีกครั้งหนึ่งจากทั้งทางแบรนด์ที่ให้โอกาสดิวแล้วก็จากทั้งตัวเองที่ให้โอกาสตัวเองสำหรับใครนะคะที่อยากให้โอกาสตัวเองเป็นผู้หญิงที่มั่นใจอีกครั้งหนึ่งนะคะดีว่านะคะ